บายศรีเทวนาคาศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนา
สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาดูการประกอบบายศรี พานพุ่มสามชั้น เป็นบายศรีองค์วิสุทธิเทพเทวานะคะ เป็นบายศรี เหมาะแก่การ ขึ้นไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ หรือขึ้นไหว้ ปฏิบัติภาวนาบำเพ็ญเพียรของสมณะ ชีพราหมณ์ หรือ ปฏิบัติผู้ถือศีลห้าศีลแปด ศีลเนกขัมมะ ปฏิบัติบูชาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบายศรี แห่งการ บำเพ็ญเพียร ก็ได้นะคะเป็นบายศรีพันพุ่มสามชั้น ขึ้นด้วย แม่เก้าทั้งหมดฐานแรก เป็นแม่เก้าหกช่อนะคะ หกหกช่อหกมุม เป็นบายศรีสามชั้น เป็นบายศรีไหว้ เป็น ดอกไม้ทิพย์ ถวายแก่ ภูมิเทวาภูมิเทวาที่บ้านเราก็คือพระภูมิเจ้าที่ ถวาย ดอกไม้ทิพย์ เราไม่เราไม่จำเป็นต้องถวายอาหารของหวานของข้าวหรือผลไม้ก็ได้ เป็นผลไม้เป็น ของไหว้เป็นของ กินของใช้เป็นข้าวเป็นข้าวสวยหรือว่าเป็นกับข้าวอย่างนี้เราก็เอาไปทำไปทำบุญที่วัดแล้วเราก็กรวดน้ำถวายแก่องค์เทพเทวาพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านเรา เป็นการ ดีกว่าที่เราจะเอา อ่าของกินของ หวานของคาวขึ้นไหว้ ให้มด ไต่ แมลงตอม มันเป็นการยุ่งยาก เพราะว่าเราจะถวายทุกวันมันก็ มันก็เป็นการยุ่งยากลำบาก เราบางทีเราไม่มีเวลา อ่า เราวันวันพระครั้งหนึ่งเราไปวัดถวายกับข้าวที่ ที่วัด แล้วก็กรวดน้ำอุทิศ เป็นบุญเป็นกุศลให้แก่พระภูมิเจ้าที่ที่อยู่ที่อาศัยเราอย่างนี้มันเป็นการนะมันเป็นการดีแต่อันนี้เป็นบายศรีไหว้ก็คือเราไหว้ เวลาตอนเย็นหรือตอนเช้าก็ได้วันพระอย่างนี้เราขึ้นไหว้แต่เป็นบายศรีเพื่อระลึกถึงคุณท่านแค่นี้ก็ มันไม่ต้อง เป็นการ มันไม่มีเศษอาหารร่วงหล่น มันมีประโยชน์ในการที่ว่าเราไม่ต้องทิ้งอาหาร หวาน คาว เพราะว่ามัน มันเราไม่รู้ว่าเราถวายแล้วอะไรไปกินมั่ง หรือมันเป็นการ ลก เป็นการลกที่หน้าศาลเอ่อเก็บกวาด มดแมงขึ้น อันนี้เป็นบายศรีไหว้ เพื่อขึ้นขึ้นถวายในห้องพระก็ได้นะคะเพื่อปฏิบัติบูชาภาวนาแก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบายศรีเก้าชั้นแม่เก้าทั้งหมดนะคะฐานแรกแม่เก้าหกช่อ เป็นบายศรีพันพุ่ม ใช้ทำเป็นบายศรีพันพุ่มเรียกว่าบายศรีองค์วิสุทธิเทวา สามชั้น วิสุทธิเทวาก็คือวิเศษวิสุทธิ์ นั่นแหละค่ะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ เพิ่มพูนด้วยสติปัญญาอันนี้เป็นบายศรีเก้าชั้นแม่เก้านะคะ ผู้เจริญงอกงามผู้เจริญแล้วก็หมายถึงผู้ที่เจริญแล้วเจริญด้วยสติปัญญา เพิ่มพูนด้วยบารมีศีลบารมีธรรมอันนี้เป็นบายศรีพันพุ่ม อันนี้ขึ้นแม่เก้าแม่เก้า แม่เก้าหกมุมแล้วหกช่อแล้วเราก็ขึ้นฐานที่สองเป็นบายศรีแม่แม่เจ็ดสามช่อ กับแม่แปดสามช่อนะคะแม่เจ็ดกับแม่แปด อืมเป็นบายศรี อันนี้เป็นบายศรี อ่าอริยบุคคลหรือว่า อ่าเป็นบายศรีอริยบุคคล เป็นบายศรี เนกขมมจารินีหรือสมณะชีพราหมณ์ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมผู้ เน้นการปฏิบัติ อันนี้ เป็นบายศรี แม่ฐานที่สองฐานที่สองก็คือแม่เจ็ดกับแม่แปดนั่นแหละอย่างละสามช่อ อ่าสลับกัน สลับ สับวางกัน อ่า ติดสามช่อ เป็นบายศรีขนาดกลาง ขนาดกลางพานพุ่ม สามชั้น เราจัดเอาไว้ที่เป็น หน้าหิ้งพระก็ได้เป็นเพื่อเป็นถวายแก่การเป็นการน้อมนบถวายพระ ถวายเป็นพุทธบูชา ก็คือได้สวดมนต์ได้นั่งปฏิบัติภาวนาเวลาวันศีลอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ ใช้บูชา แก่เทพครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาเราในบ้าน หรือไหว้ ที่หน้าศาลพระภูมิก็ได้คือระลึกถึง คุณประโยชน์ในการได้อยู่ได้อาศัยของเราก็ได้ แต่เทพเทวดาถ้าเราเข้าวัดเทวดาที่อยู่ที่บ้านก็เข้าวัดเหมือนเรานั่นแหละ เราไม่จำเป็นต้องถวายอาหารที่ศาลพระภูมิแต่ว่าเราไปวัดแล้วเราระลึกถึงคุณเทวดาที่อยู่อาศัยที่อยู่ที่กินของเราแล้วเราถวายแก่แม่นางธรณีหรือถวายแก่ปู่เวสสุวรรณอย่างนี้สิ่งที่เราทำบุญกุศลที่เราสร้างมันก็จะถึงแก่เทพเทวดา แบ่งตาม ระดับชั้นระดับ ญาณบารมีของเทวดาแต่ละองค์นะคะ อันนี้ถ้าเราให้ก็ได้หมด เราไม่จำเป็นต้องไปขึ้นไหว้ที่หน้าศาลพระภูมิก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องขึ้นอาหารที่หน้าศาลพระภูมิให้ มด ให้มดขึ้นหรือ คือมันเป็นการ ยุ่งยากหรือว่ามันเป็น เราไหว้แล้วเราไม่ได้เก็บมันก็เป็นสกปรกที่หน้าศาล มันเป็นการยุ่งยากเป็นการลำบากใจเราไปทำบุญที่วัดเลยแล้วเราถวายอาหาร ถวายอาหารที่วัดถวายแก่องค์พระสงฆ์แล้วเรามากรวดน้ำระลึกถึงคุณเทพเทวดาที่อยู่ที่บ้านเราก็ได้อันนี้บายศรี ฐานที่สามฐานที่สามคือช่อบนสุดก็ก็คือแม่ห้าแม่ห้า ใช้หกช่อนะคะแม่ห้า องค์วิสุทธิเทพวิสุทธิธรรม หมายถึงขันธ์ทั้งห้า รูปกายสังขาร ของเราก็ได้หรือศีลแม่ห้าก็ได้อันนี้ มันก็เป็นบายศรีขันธ์ก็ได้ คือฐานที่ฐานที่สามแม่ห้าหกช่อ อันนี้สื่อความหมาย เป็นเช่นนั้น ก็คือ เราไหว้เพื่อเป็นการเคารพบูชา เป็นการน้อมนบ บูชา ศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การจะไหว้พระภูมิไม่ได้หมายถึงว่าเราต้อง ไม่มันไม่มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องว่าเออเชื่อผีนับถือผีอย่างที่ใครๆเขาว่ากันนะคะแต่มันเป็นการ น้อมนบเคารพญาติผู้ใหญ่ของเราที่เคย ปกปักรักษาเราดูแลเราไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายเป็น เป็น ผู้ อยู่สถิตรักษาบ้านเราหรือว่าเป็นพระภูมิเจ้าที่ชั้นสูงที่ท่านถือศีลเนกขัมมะมาก่อนท่านเคยอยู่มาก่อนท่านก็เป็นเนก เป็น เทวดา ชั้นสูงท่านก็ปฏิบัติบูชาถ้าเราปฏิบัติเหมือนกันถ้าเราปฏิบัติท่านก็ปฏิบัติเหมือนเรา เราไม่จำเป็นว่าต้องไป ใส่ถาดไหว้แล้วเสียบธูป ดอกหนึ่ง ดอกเดียว จะขึ้นพระภูมิขึ้นพระภูมิเจ้าที่เราจุดธูปเก้าดอกถ้าไหว้ศาล ไหว้ศาลตายายเราก็ขึ้นส่วนมากจะขึ้นห้าดอก อันนี้ขึ้นพระภูมิเจ้าที่ก็ขึ้นเก้าดอก อืมขึ้นธูปเก้าดอกไม่อ่าถ้าเป็นการไหว้เทพองค์สูงสูงสุดก็คือจัดโต๊ะบูชา จุดธูปสิบหกดอก เราไม่จำเป็นต้องไปติดที่ตัวบายศรีหรือว่าไม่จำเป็นต้องไปติดที่ถาด อาหารของหวานของคาวผลไม้อย่าไปติดธูปดอกเดียวเพราะว่ามันเป็นการ เ, เรียกสื่อวิญญาณ ถ้าเราจุดก็จุดมีมีกระถางธูปให้ปักแล้วก็ปักที่กระถางธูปเลยอย่าไปจุด อย่าไปปักธูปที่ผลไม้หรือปักธูปที่ตัวบายศรี เพราะว่ามันเป็นการทำให้เรา เอ่อเรียกสื่อต่างๆที่ว่าเป็นสื่อวิญญาณไม่ดีเข้ามาอยู่อาศัย จุดธูปไหว้แล้วเราไหว้ก็มีกระถางสำหรับ วางธูปเทียน ไหว้พระภูมิเจ้าที่ก็ใช้ธูป ใช้เทียนสองสอง ใช้เทียนสองเล่ม ธูปเก้าดอก คือไหว้พระภูมิเจ้าที่ที่อยู่อาศัยเรา เราไม่มีกระถางธูปเรา จุดที่พื้น พื้นดินก็ได้ปักที่กลางพื้นดินก็ได้ปางกลางแม่นางธรณีเวลาเรามาไปวัดเราทำบุญแล้วเรามากรวดน้ำที่บ้านก็ให้ปักธูปเก้าดอกแล้วกรวดน้ำบอกเจ้าที่เจ้าทางเราบอกพระภูมิเจ้าที่ที่ เราอยู่อาศัยนี่ก็ได้เวลากลางคืนสวดมนต์สวดมนต์ทำวัด สวด ปฏิบัติภาวนานั่งภาวนาเราก็ มากรวดน้ำ ที่พระภูมิเราก็ได้ มันก็จะเป็นการ ที่ อยู่อาศัยที่กินของเรา มันจะได้มีความร่มเย็น อันนี้เป็นพานพุ่มนะคะพานพุ่ม บายศรีพานพุ่มเสร็จแล้ว ก็จะได้ลักษณะนี้ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ